สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับประวัติของนักฟุตบอลชื่อดัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ รามุส ฮอยลุนด์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสาม ที่เมืองโคเปเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสรเยาวชนของ เอฟ ซี โคเปเฮเกน และถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาย้ายไปร่วมทีมสดวอลกราดในออสเตรีย และสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลีกได้ในปีนั้น ในปี สองพันยี่สิบสอง ฮอยลุนด์ ย้ายไปร่วมทีมอตาลันตาในเซเรียอาด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านยูโร เขาเป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่ง เขามีความเร็วและเทคนิคที่ยอดเยี่ยม สามารถทำประตูได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งการยิงไกล การยิงลูกกลางอากาศและลูกโหม่ง เขายังมีส่วนร่วมกับเกมรับได้ดีอีกด้วย ปัจจุบันฮอยลุนด์ย้ายร่วมทีมแมนยูไนเต็ด ค่าตัวราว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ เขาถูกคาดหวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาในแดนหน้าให้กับทีม